พระอาจารย์จากธุดงคสถานล้านนา โดยพระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา ได้นำบุคลากรธุดงคสถานล้านนา พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมทอดกฐินสามัคคีในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ วัดเมืองขอน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสถาพรพิพัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดเมืองขอน เป็นประธานสงฆ์ ภายในงานคณะประธานกฐินตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายปัจจัยกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ผ้าไตรและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้ ทุกท่านต่างร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ถือเป็นการสร้างความสามัคคีของชาวพุทธให้เหนียวแน่นยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้แก่คณะผู้มีบุญที่ได้มากันมาสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ในพิธีทอดกฐินสามัคคี หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของอาจารย์สายพินสุขันธา ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนาค่ะ ถึงการร่วมพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ลูกๆคณะกัลยาณมิตรเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ได้มาได้รับเกียรตินะคะ มาเป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาทอดกฐินถวายณวัดเมืองขอน ซึ่งมีพระครูสถาพรพิพัฒน์ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็เมตตาพวกเรามากๆกันนะคะ และท่านก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมอบ พระ พระพุทธรูปทันใจค่ะ ให้มาถวายกับหลวงพ่อธรรมะด้วยนะคะ บุญกุศลครั้งนี้นะคะ เป็นบุญที่ พวกเราถือว่าทำได้ยากนะคะ ปีหนึ่งก็จะทำได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งวัด แล้วก็รู้สึกเป็น เกียรติ แล้วก็ได้ทำหน้าที่แทนกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นลูกหลวงพ่อมากราบ ถวาย บูชา รักษาพระพุทธศาสนามาเป็นกำลังใจให้กับ คณะสงฆ์ทั่วประเทศ แล้วก็ มาได้บุญกับหลวงพ่อด้วยค่ะ ขอ อาราธนาบุญทั้งหมดนี้นะคะ ที่เป็นบุญกฐิน ปกป้องคุ้มครองหลวงพ่อให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส ปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกอย่างทุกประการ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆ เป็นกำลังของพระศาสนา เป็นผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเราทุกภพทุกชาติตลอดไปค่ะ